สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเพิ่งออกจากป่ามานะครับเพิ่งไปถ่ายคลิปมาไปเก็บผลไม้ป่ามาด้วยเหงื่อเต็มเลยครับผมจะพามาดูผักชนิดหนึ่งที่หลายๆท่านน่าจะเคยกินแล้วก็ชอบกินนะครับผักชนิดนี้อยู่ในตำรับยาแผนไทยและสามารถแก้ได้หลายโรคมากใครที่เป็นท้องอืดท้องเฟ้อเป็นมะเร็งหรืออยากปรับธาตุตัวเองนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้คืออะไรทำไมถึงน่าสนใจถึงได้แวะถ่ายครับ แถวนี้เป็นหมู่บ้านเก่านะครับหมู่บ้านโบราณก่อนที่จะย้ายหมู่บ้านกันไปสมัยก่อนรุ่นทวดผมก็อยู่ตรงนี้ครับเป็นร้อยๆปีแล้วก็เลยมีต้นช้าพลูขึ้นเยอะกลายเป็นขึ้นแบบตามธรรมชาติเองเลยครับคุณผู้ชมใครชอบกินก็มาคอมเมนต์ได้เลยครับหรือว่าอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับสรรพคุณของช้าพลูคนอีสานก็เอิ่นว่าผักอีเลิศครับนี่ครับ ผักอีเลิศผักนางเลิศเป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมผมเคยพาถ่ายไปแล้วรอบนึงช้าพลูหรือผักอีเลิศของเราใบของเขามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเลยนะครับจึงทำให้สามารถป้องกันการเป็นมะเร็งได้แต่ใครที่เป็นโรคไตนะครับท้ายคลิปค่อยมาเจอกันนะผมมีข้อห้ามอยู่นะผักชนิดนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับใบชะพูมีรสเผ็ดร้อนช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้นใบของเขามีเบต้าแคโรทีนปริมาณมากซึ่งช่วยบำรุงสายตาช่วยในการมองเห็นป้องกันโรคตาบอดกลางคืนแก้โรคตาฟางครับนอกจากนี้ใบของเขายังช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้ครับเนี่ยใครชอบกินผมก็ชอบกินมากกินกับเมี่ยงกินกับตำมะม่วงอร่อยครับกินกับส้มตำก็อร่อยนอกจากนี้ใบของเขาและทั้งต้นของเขายังช่วยรักษาโรคเบาหวานโดยใช้ต้นชะพลูสดทั้งต้นประมาณ7ต้นมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอามาต้มให้พอท่วมเดือดสักพักแล้วก็เอามาดื่มเป็นชาได้เลย เอามากินเป็นชามาดื่มเป็นชาได้เลยครับรากของเขายังช่วยแก้ธาตุพิการเหมือนที่ผมบอกว่าใครอยากกินเพื่อบำรุงธาตุแก้ธาตุพิการก็นี่ครับคุณผู้ชมใช้รากได้เลยรากช้าพลูอยู่ในตำรับยาแผนไทยเลยครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ใบของเขายังช่วยบำรุงกระดูกและฟันช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยดอกครับสีขาวๆนี่เห็นไหมดอกของเขายังช่วยแก้เสมหะงวดและแห้งรากยังช่วยแก้เสมหะทางอุจจาระครับใบของเขายังช่วยขับถ่ายเนื่องจากมีเส้นใยอาหารมีไฟเบอร์สูงครับคุณผู้ชมกินแล้วยังช่วยขับถ่ายได้ด้วยคนที่มีอาการบิดก็ใช้รากประมาณครึ่งกำมือใช้ผลประมาณ3หยิบมือนำมาต้มกับน้ำ2ถ้วยแก้วเคี่ยวจนเหลือ1ถ้วยแก้วแล้วนำมาดื่มครั้งละ1ส่วนนอกจากนี้คนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อสูตรง่ายๆเลยครับใช้รากประมาณ1กำมือนำมาต้มกับน้ำ2ถ้วยแก้วเคี่ยวจนเหลือ3ใน4แล้วก็รับประทาน1แก้วครับคุณผู้ชมตัวนี้ใช้ทั้งรากทั้งต้นเลยนะคนที่มีลมในลำไส้ลมในกระเพาะก็ใช้สูตรเดียวกันครับใช้1กำมือต้มกับน้ำ2ถ้วยเคี่ยวให้เหลือ3ใน4รับประทานครั้งละ1ถ้วยครับ รากชะพลูเป็นหนึ่งส่วนผสมของตำรับยาพิกัดตรีสาร ช่วยบำรุงธาตุบำรุงโลหิตแก้คูดเสมหะครับ คนที่มีอาการคูดเสมหะนะครับคุณผู้ชมช่วยบำรุงธาตุเหมือนที่ผมบอก นอกจากนี้เมนูใบชะพลูยังเอามาทำได้หลายเมนูมากคุณผู้ชม ทั้งแกงหอยแกงคั่วแกงอ่อมจะมากินสดๆก็ได้นี่แหละครับสรรพคุณดีมากๆ เป็นยังไงบ้างสำหรับช้าพลูของเรา หรือว่าผักอีเลิศบ้านเรานี่แหละครับ กินได้ครับคุณผู้ชม แต่ ห้ามกินในปริมาณมากๆ เพราะว่าคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้ว อันนี้ฟังเลยนะครับ เพราะว่าเขาถ้าเรากินในปริมาณมากๆ มันจะมีสารออกซาเลตเยอะ จะทำให้เกิดนิ่วในไตได้นะครับ เอาเป็นว่ากินแต่พอดีพอควรครับ กินให้เป็นยา อย่าไปกินในปริมาณที่เยอะจนเกินไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับ กับช้าพลูหรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮาครับ สวัสดีครับ